ฮัลโหล
เจ้าอยู่ไสเป็นจังใด สำบายดีบ่กับเขา คำถามเก่าๆจากคนผู้เก่ากะคำเก่านั่นล่ะ เจ้ารับสายก็ดีใจ แต่จุกหลายที่เจ้าถามว่าเป็นหยังจึงทักมา โอ้ยเนาะ ก็ให้คิดฮอดแน่ เจ้ารับสายก็ดีใจ อยากบอกกับเจ้าดาว่าเหตุผลที่ทักมาโอ้ยเนื่องในวาระวันคิดฮอดเด้
ฝนกำลังสิแต่งงานแล้ว ถ้าเบียร์ว่าง เบียร์ก็เข้ามายินดีกับฝนนำเด้อ